สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้มาชมสวนผักสวนครัวครับ รั้วข้างบ้านครับผม นี่ผักชีจีนครับ กำลังออกดอกครับ ต้นใหญ่แล้วครับผม นี่ก็ต้นมะเขือครับ มะเขือเปราะกำลังออกดอกงามๆ ครับ นี่ต้นมะกรูดครับผม <laughs> ปลูกไว้เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผม ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมากินข้าวกินน้ำครับผม ยามค่ำยามดึกครับ นี่ก็ต้มยำปลานิลครับ นี่ก็แกงพะแนงครับ นี่ใบโหระพามาใส่ครับ พร้อมกินข้าวค่ำ พักผ่อนคลาย เฮ็ดงานมาเหนื่อยๆ มื้อนี้ครับ พักผ่อนหย่อนใจนำกันเด้อครับผม มาครับ กับข้าวค่ำแรก ยามค่ำยามมืดมื้อนี้ครับ นี่ต้มยำปลานิลครับ นี่ใส่ผักขะแยงครับผม นี่คือผักขะแยงครับนี่ มาตักแบ่งกันเบิ่ง แบ่งกันชมครับ ของแซ่บของนัวครับ นี่ หัวตาปลานิลครับ นี่ มา แซ่บนัวขนาดครับ ต้องซดนี่นำครับนี่ พริกสุกลูกโดดครับ แซ่บนัวครับผม ส่ำนี้บ่พอครับ นี่ แกงพะแนงหมูครับ คำใหญ่ๆ ครับนี่ กะยอดโหระพาครับนี่ มา ห่วย ตักบ่ถืก <laughs> นี่ต้องตอนใหญ่ๆ ครับ มา กินนำกันครับพ่อแม่พี่น้องครับผม จวดจัด จวดจัด แซ่บนัวขนาดครับผม เยี่ยมครับ กินใบโหระพาครับ โอ้ กินพร้อมกันกะต้มยำปลานิลใส่ใบขะแยงหรือใบอีออมนะครับผม แล้วแต่ละพื้นบ้านเขาเรียกกันนะครับผม ส่ำนี้ยังบ่พอครับ นี่ตอนปลานิลครับ อื้อหือ กินรวมกันเลยครับนี่ ของแซ่บของนัวครับ ตามบ้าน แบบอีสานบ้านเฮาครับ นี่ ซดน้ำฮ้อนๆ ครับ ตามด้วยใบผักขะแยงครับ นี่ คำใหญ่ๆ ครับนี่ หอมนัว หอมนัว ของแซ่บ สวด จวด จวด แซ่บนัวดีครับผม ส่ำนี้บ่พอครับ โอ้โห เดี๋ยวมาหาเก็บผักมาเพิ่มครับนี่ มากินผักเคียงครับ นี่ เห็นแล้วครับผม ยอดงามๆ เลยครับนี่ ผักชีจีนครับ บ่ต้องล้าง บ่ต้องหยังครับนี่ รดน้ำ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ครับ นี่กินสดๆ ครับ แซ่บนัวขนาดครับผม กินเคียงกันกะต้มยำปลานิลนี่ครับ นี่ ตอนปลานิลครับ เน้นตอนก่อนครับ ตอนนี้ <laughs> ของแซ่บของนัวครับนี่ อื้อหือ สดกะหัวข่าครับ นี่ หัวข่ากับใบอ่อม โอ้ จวดๆ ครับ แซ่บนัวเลยครับผม จ้ำๆ นี่ ใบอ่อมครับ หรือใบขะแยงนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมนี่ แกง นี่ครับผม แซ่บครับ แกงขะแนงครับ แกงขะแนงหมูครับ พุ้นน่า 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 กินเคียงกะผักชีจีนครับ แซ่บๆ นัวๆ ครับ กินชมแบ่งปันกันอยู่กันกินครับ นี่ กินแบบบ้านๆ ครับผม แซ่บนัวขนาดครับ กินรวมกันเลยครับนี่ กับข้าวสองอย่างครับนี่ ต้มยำปลานิล กะแกงพะแนงครับ โอ้ เข้ากันดีครับ แซ่บนัวครับนี่ ขาดผักเคียง ต้องกินเพิ่มครับ เพิ่มรสชาติครับ แซ่บนัว แซ่บนัวครับผม มาครับผม ปิดท้ายกับข้าวแซ่บๆ ยามค่ำคืนมื้อนี้ครับ ปิดท้ายด้วยต้มยำปลานิลครับนี่ ใส่ใบผักขะแยงนี่ หอมแซ่บ หอมนัวอีหลีครับ คำใหญ่ๆ โตๆ เลยครับนี่ อื้อหือ ซดพร้อมด้วยใบผักขะแยงครับ นี่หอมนัว จัดจ้านดีครับ อื้อหือ จัดจ้าน จัดจ้าน แซ่บจวดๆ ครับผม อื้อหือ สุดยอดครับผม ยังบ่พอ ต้องซดด้วยพริกเม็ดสุกครับ พริกลูกโดดครับผม โอ้ แซ่บนัวขนาดครับ ตอนเนื้อครับนี่ ตอนเนื้อปลานิลครับ โอ้โห อื้อหือ แซ่บนัว ซดตามด้วยหัวข่าครับ หัวข่าแก่เนาะ เข้ากันดีครับผม ของแซ่บของมักเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ตามบ้านผมนะครับผม ตามวิถีของลูกชาวบ้านชาวนาเขาครับ มักกินอย่างนี้ มักแซ่บอย่างนี้ กินแบบต้มยำปลานิลใส่ใบขะแยง หรือบางบ้านเขาจะเรียกว่าใบยี่หอมนะครับ แซ่บนัวหรือขนาดหาที่ไหนเปรียบเทียบบ่ได้ครับผม แซ่บนัวดีพ่อแม่พี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ครับ นี่ ต้มยำปลานิลใส่ใบขะแยง แกงพะแนงหมู พร้อมผักเคียง สวนผักสวนครัวรั้วข้างบ้านครับ ชื่นชมบรรยากาศร่วมกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่ที่ใด อยู่แห่งใด บ้านเกิดเมืองเราเคยอยู่แห่งนี้ ถิ่นอีสานบ้านเรา ขอให้รักกันมากๆ นะครับผม สวัสดีครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันเสมอ สู้ไปด้วยกันครับ